มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่า รสร้อนแรง ชายใดได้กลิ่นแกง แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา นี่เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ล้นเกล้ารัชกาลที่สอง ที่เรารู้จักกันดี เป็นแรงบันดาลใจให้อาจารย์วันดี ณ สงขลา ได้ค้นคว้าสร้างสรรค์อาหาร เพื่อเผยแพร่ชื่อเสียงเกียรติภูมิของอาหารไทยและขนมไทย ให้คนทั้งโลกได้รู้จัก โดยถูกยกให้เป็นอาหารไทยสู่ชาวโลก ด้วยการจัดทำหนังสือ เปิดตำนานอาหารสามแผ่นดิน ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ซึ่งในปีที่แล้ว แกงมัสมั่นไทย ได้รับยกย่องว่าเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก จากเว็บไซต์ ซี เอ็น เอ็น Go ซึ่งเป็นเว็บไซต์แนะนำแหล่งท่องเที่ยว ร้านอาหาร และวัฒนธรรมที่น่าสนใจ จากทั่วโลกของสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น อาจารย์วันดีกล่าวว่า ที่แกงมัสมั่นได้รับการยกย่องให้เป็นอาหารอันดับหนึ่งของโลก เพราะมีรสชาติที่กลมกล่อม เปรี้ยว หวาน เค็มมัน มีส่วนผสมที่ลงตัว
มัสมั่นจริงๆเนี่ยไม่ใช่เป็นของไทยเป็นของอินเดียเป็นของแขกเปอร์เซีย แต่เดิมเนี่ยเขาทำกับเนื้อแล้วก็ใส่เครื่องเทศเยอะๆแล้วมีเฉพาะรสเปรี้ยวกับรสเค็มนี่เพิ่งเหมือนว่าเดินทางมาถึงประเทศไทยเนี่ยเมื่อสมัยรัชกาลที่สองอ่ะพอมาถึงเมืองไทยเหมือนกับคนแขกที่มาอยู่เมืองไทยและแต่งตัวแบบไทยอันนี้ก็เหมือนกันเราก็มาลดเครื่องเทศให้น้อยลงแล้วก็เราเป็นทำเป็นสามรสให้ถูกลิ้นคนไทยคือเครื่องเทศอย่าฉุนมากมีทั้งรสเปรี้ยวรสเค็มรสหวานฮะเพราะอ่าก็เป็นรสกลมกล่อมพอดีนี่สาเหตุที่ว่าทำไมถึงแกงเขียวหวานแกงส้มแกงเหลืองจึงไม่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งของโลกอาจจะเป็นเพราะว่าแกงมัสมั่นเนี่ยคือรสกลมกล่อมพอดีเผ็ดก็ไม่เผ็ดมากอ่าไม่ได้เปรี้ยวได้เค็มมากคือรสกลมกล่อมและผักที่ใส่ลงไปเนี่ยเราจะใส่มันเทศหรือมันฝรั่งไม่ได้ใส่เป็นมะเขือพวงไม่ได้ใส่เป็นหน่อไม้อะไรพวกนั้นเพราะสิ่งที่ใส่ลงไปกับรสชาติเนี่ยมันน่าจะกลมกลืนกันพอดีใครๆก็ทานได้
ด้วยความศรัทธาในคุณค่าของอาหารไทย และความภาคภูมิใจในพระมหากษัตริย์ไทย อาจารย์วันดี ณ สงขลา ผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการโรงเรียนครัววันดี อาจารย์ประจำวิทยาลัยในวังหญิง ได้ใช้เวลากว่า สอง ปี ในการผลิตหนังสือตำนานอาหารสามแผ่นดิน ซึ่งเป็นการรวบรวมเนื้อหาเกี่ยวกับอาหารที่พระมหากษัตริย์ไทยได้กล่าวถึง เป็นหนังสืออาหารพร้อมเกร็ดประวัติศาสตร์ไทยอาหารไทยจากบทพระราชนิพนธ์ของพระมหากษัตริย์ไทยทั้งสามพระองค์ โดยอาหารที่มีในสมัยสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ล้นเกล้ารัชกาลที่สอง จากบทพระราชนิพนธ์เรื่อง กาบเหเรือชมเครื่องคาวหวาน ส่วนตอนที่สอง เป็นบันทึกของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เรื่องบันทึกจากความหิว จากพระราชหัตถเลขาฉบับที่สอง และตอนที่สามเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกจากกาพย์เหตุชมเครื่องว่าง
รัชกาลที่สองค่ะ ค่ะ อ่านำแป้งข้าวเหนียวเนี่ยค่ะมาร่อนในกระทะแล้วก็จะใส่ด้วยไส้ไส้นี่ก็จะเป็นมะพร้าวแล้วก็มีน้ำใบเตยแล้วก็น้ำตาลทรายกวนเข้าด้วยกันใช่ค่ะ ขนมเกสรลำเจียกค่ะ ค่ะ ออกหวานค่ะใช่ค่ะแล้วก็จะหอมจากตัวแป้งแล้วก็หอมน้ำใบเตย
ก็อาอาหารชนิดนี้นะคะก็จะเราจะนำ กะปินะคะมาคลุกกับข้าวแล้วก็ใส่แฮมแล้วก็ปรุงรสด้วยพริกป่นแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำมะนาวเล็กน้อยค่ะ เอ่อเป็นอาหารในสมัยรัชกาลที่ห้าเวลาท่านเสด็จประพาสยุโรปอะค่ะ เอ่อตอนที่ท่านท่านเสด็จไปเนี่ยนะคะท่านทรงสุบินฝันว่าสมเด็จย่ามาทำให้ทานพอวันรุ่งขึ้นท่านก็ให้กุ๊กในเรือหุงข้าวแล้วก็คลุกแต่ว่าตอนที่ไปเนี่ยค่ะไม่มีเนื้อหมูก็จะมีแต่แฮมท่านก็เลยใส่เป็นเนื้อแฮมแทนหมูหวานค่ะ ใช่ค่ะถ้าสูตรดั้งดั้งเดิมจริงๆแล้วจะเป็นหมูหวานแต่ท่านเสด็จประพาสไม่มีเนื้อหมู ค่ะก็เลยใส่เป็นแฮมแทน ค่ะ
ตำนานอาหารสามแผ่นดินเป็นหนังสือที่แปลกแตกต่างจากหนังสือทั่วไปคือเป็นการถอดตำรับอาหารมาจากบทพระราชนิพนธ์ซึ่งนอกเหนือจากสูตรอาหารที่แสนอร่อยมีรูปประกอบที่สวยงามพิมพ์สีทั้งเล่มแล้ว ยังได้กล่าวถึงบทพระราชนิพนธ์และพระราชประวัติพระมหากษัตริย์ทั้งสามพระองค์เอาไว้ด้วยทำให้ได้เนื้อหาที่ได้อรรถรสสนุกสนานได้รับความรู้ในเรื่องของการประกอบอาหารไทยและความรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์ไทยไปด้วย